แปลงร่าง แปลงร่างดิ เย่เย่เย่ ทำลูกแม่เก่งๆดิ
ลุงแม่ก็กังลุงแม่ก็กัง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 
เอาใหม่อีกรอบอีกรอบนึง
ลุงแม่ก็กังลุงแม่ก็กัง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 
<laughs> โน่ครับ ฟีโน่ แปลงร่างมดเอ็กแปลงร่างจ้า โอ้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  โอ้แปลงร่างดิแปลงร่างดิ โอ้โอ้แปลงร่างหรือรำมวยไทยอ่ะฮะ แปลงร่างหรือไหว้ครูมวยไทย อือ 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 ที่หน้าหมา พอยัง ฟีโน่ เอาหน้ากากออกดิเอาหน้ากากออกเปิดเผยความหล่อหน่อยดิเอาหน้ากากมาฝากแม่ไว้
หนูจะแปลงร่าง
เดี๋ยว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 ยิ้มหวานแล้วร้องเพลงดิ
แม่นาแม่นกา โดเดเด โน
เพลงอะไรอ่ะ
เทเล
เพลงอะไรอ่ะหมูอ้วนตัวใหญ่ๆดีกว่า
อ้วนตัวใหญ่ เลี้ยงไว้ในคอกกินจุไม่ยกวันละหลายหังกินแล้วก็นอนเพราะของจริงจังอยู่ในคอก ขังตั้งหลายสิบ ตัว
<laughs>